สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับปิงปิงนะคะถาวรีตันตราวัฒน์ในรายการเจ๊าะแจ๊ะแซะประเด็นค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันนะคะถึงเรื่องแบบร้อนแรงเกี่ยวกับคนที่ชอบลงทุนค่ะ นี่นี่เลยนะคะ Facebook เจ้าของ Facebook เนี่ยหรือว่า Mark Zuckerberg เนี่ยเขาบอกว่าจะมีการประกาศออกมานะว่า หนึ่ง ธันวาคมนี้จะมีการเปลี่ยนชื่อนะคะเป็น Meta Meta Platform เป็นโลกเสมือนจริง เราจะไปพูดคุยนะคะในมุมมองของพี่ต๊อบวุฒินันท์นาหิมนะคะว่าหลังจากที่ทาง Facebook มีการประกาศแบบนี้แล้วเนี่ยเขาจะมีมุมมองมีความคิดเห็นอะไรยังไงกันบ้างนะคะ ไปพูดคุยกับพี่ต๊อบวุฒินันท์นาหิมค่ะ
อ่าสวัสดีสวัสดีครับ
นี่ขออนุญาตนั่งตรงไหนดีอ่ะนั่งตรงนี้แล้วกัน
มามามานั่งนี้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 
สวัสดีค่ะพี่ต๊อบ
สวัสดีจ้าได้ยินเสียงแว่วแววพูดเรื่องอะไรนะอะไรอะไรฟ้ามีตาฟ้ามีตานะ
นี่ เม สวรรค์มีใจ
<laughs>
เมื่อสักครู่นี้นะคะน้องปิงเปิดไปเรื่องของที่มาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยเขาจะเปลี่ยนพี่ต๊อบเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Meta Platform โลกเสมือนจริง
อืม
แล้วคนที่บอกว่าเล่นหุ้นนะคะคือเขาก็สนใจมาก
อืม
นะบางคนบอกว่าจะมีเกมใหม่จะมีแพลตฟอร์มบนโลกออนไลน์ต่างๆพี่ต๊อบมีความเห็นยังไงบ้างคะ
อืมถามว่ากระทบกับบ้านเราไหมกระทบแน่นอนเพราะว่าประชากรประชากรบนโลกเนี่ยสามพันล้านสี่พันล้านเนี่ยอย่างน้อยกว่าหนึ่งพันล้านนะ
ค่ะ ใช่ อืม
จะเข้าไปอยู่ในโลกของ Metaverse
โลกเสมือนจริงค่ะ
Metaverse เนี่ยก็คือชื่อของบริษัท Facebook เดิม
ค่ะ
ซึ่งเรียกว่าเป็นยานแม่อ่าเขาเปลี่ยนจาก
เออ
Facebook เป็น Metaverse
ใช่
Metaverse นี่คือจะใหญ่กว่าแล้วรองลงมาก็คือ Facebook
อ๋อ
Facebook คือโซเชียลมีเดียที่มาร์คซักเคอร์เบิร์กบอกว่านี่จะไม่ใช่ชื่อของ Facebook อีกต่อไป
มันเหมือนอยู่ในเครือของเขา
อยู่ในเครือ Facebook จะกลายเป็นแค่ส่วนหนึ่งของโซเชียลของหนึ่งส่วนหนึ่งของของสายงานของบริษัทเขา
อ๋อ ของเม อ๋อ ค่ะ
อ่าเขาจะมาเน้นที่ Metaverse ซะมากกว่า
อืม
หมายความว่าเป็นเป็นเหมือนกับโลกใบใหม่เป็นโลกเสมือนจริงเนี่ยที่ถามว่าตื่นเต้นไหมในในวงการไอทีถือว่าเป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจนะครับเช่นอะไรอ่ะทุกวันนี้เราจะเรียนรู้ยุค New Normal แบบที่เรียกว่าเข้าไปอยู่ในโลกนั้นจริงๆเลยเช่น
อืม
จะเข้าไปดูนิทรรศการอ่าเราเพียงแค่มีอุปกรณ์อย่างหนึ่งก็คือมีแว่น
แว่นสามมิติ
แว่นสามมิติแว่น วี อาร์
ใส่เข้าไปปุ๊บ
อ่าเป็นสี่มิติแล้วก็เลยเดี๋ยวนี้
อ่า
สวมใส่เข้าไปปุ๊บแล้วทุกอย่างมันจะมีเซนซงเซนเซอร์จับให้เราเข้าไปอยู่ในโลกโลกนั้น
อุ๊ยจะบอกว่าเหมือนเคยดูหนังที่เป็นสไตล์แบบนี้เลยอะเหมือนเล่นเกม ใช่ใช่
Matrix The Matrix นั่นคืออย่างนั้นเลยจะกลับมาจะกลับมา อยู่ในชีวิตจริงๆแบบนี้
เป็นโลกเสมือนจริงของจริง
อ่าใช่แต่ถามว่าอ่าบ้านเราเนี่ยที่เราเล่นโซเชียลเขาบางคนก็มองว่า
ค่ะ
Facebook เนี่ยกลายเป็นเหมือนกับเป็นโซเชียลของคนแก่ไปแล้วนะแต่ยังไงแล้ว
อื ม
Facebook ก็ยังอยู่ของมันได้ไม่ต้องห่วงตรงนั้นแต่ในส่วนของใหม่เนี่ยมันตื่นตาตื่นใจเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการขายของธุรกิจจะเข้าไปอยู่ในนั้นการศึกษา
ค่ะ พร้อมมาก อืม
หรือทำนิทรรศการอะไรก็แล้วแต่แบบ New Normal เนี่ยเราก็ต้องไม่ต้องเข้าไปสถานที่จริง แต่เราใช้เห็นไหม Google ก็มี Street View ใช่ไหม
ใช
ให้เราเหมือนกับอยู่หน้าบ้านของของคนที่เราอยากไปหาเลย
่ คุณแบบสามารถเลื่อนดูได้เลยแบบสะเหมือนสามร้อยหกสิบองศาอะ
อ่า แต่อันนี้มันจะสมจริงมากกว่าที่เหมือนเราเข้าไปยืนอยู่ตรงนั้นเลย
โอ้โห
อ่า
ไม่ได้มองด้วยตาเปล่านะ คือเรารู้สึกว่าเราอยู่ตรงนั้นจริงๆ
ใช่ นะ
ค่ะ
เหมือนกับอารมณ์แบบ เอส เอ็ม เอส จำได้ไหมตั้งแต่เรามี
ค่ะ
Message ตั้งแต่อินเทอร์เน็ตเข้ามาในบ้านเราเมื่อประมาณสัก สามสิบ ปีก่อน จากอินเทอร์เน็ตที่เป็น เอส เอ็ม เอส ก่อนเป็นตัวหนังสือตัวหนังสือปุ๊บเป็นข้อความกลายเป็นภาพนิ่ง
ส่งข้อความ ค่ะ
ภาพนิ่งมาไม่ชัดภาพนิ่งก็ดีขึ้นหน่อย จนกลายมาเป็นวิดีโอ
โอ้โห
พอวิดีโอเสร็จยังไม่พอเริ่มเป็นความคมชัดสูงขึ้น
ใช
สูง่ขึ้นเห็นไหมนี่คือความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีตราบใดนะฉันใดฉันนั้นก็คือ Metaverse เนี่ยก็จะเป็นเป็นสื่อ หรือว่าเรียกเป็นโลกเสมือนสิ่งที่ทำให้คนไทยเราเนี่ยได้เข้าไปลองแน่นอนภายใน ห้า ปีถึง สิบ ปีนี้
นี่นะคะเชื่อว่ามันจะพัฒนาขึ้นอีก
น่าตื่นเต้นนะ ใช่ แล้วการลงทุนสำหรับใครที่เล่นพวก Bitcoin หรือลงทุนในหุ้นของกลุ่มบริษัท Metaverse เนี่ยหรือ
เหรียญดิจิตอลอืมค่ะ
Metaverse เนี่ยเหรียญหรืออะไรพวกนี้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่น่าสนใจ แต่ถามว่าค่าความนิยมเนี่ยตอนนี้มันยังยังไม่มากสักเท่าไหร่นะ
ค่ะ
แต่อย่างน้อยปรากฏการณ์ที่มาร์คซักเคอร์เบิร์กเนี่ยเป็นผู้นำในเรื่องของสื่อโซเชียลนะของโลกเลยนะ
อืม ค่ะ
ที่ออกมาขนาดนี้แน่นอนว่าทำให้วงการ ไอ ที ของทั้งโลกสะเทือน
แน่นอน
นะและที่สำคัญคือตอนนี้เนี่ยไม่ใช่มีแค่มาร์คซักเคอร์เบิร์กเจ้าเดียวที่เขาทำเรื่องของโลกเสมือน
ค่ะ เอ้า ค่ะ
มีอีกหลายบริษัทที่จีนก็มี
คือเขาจะทำด้วย
เขาทำด้วยแล้วก็ทำแอบซุ่มมานานแล้วด้วย
แต่ไม่บอก
ยังไม่บอกยังไม่เปิดตัว
<laughs>
แต่อย่างน้อยเขารู้ว่าเทรนด์นี้มาแน่นอนนะฮะนี่แหละคือแบบ
โอ้โห อุ๊ยน่าตื่นเต้นเนาะน่าตื่นเต้น
น่าตื่นตาตื่นใจมากใช่แต่ว่าตอนนี้เหรอเราจะสังเกตได้ว่าไอ้นี่จำจำจำได้ไหม Google Google Glass ใส่แว่นแว่นตา
เออ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
แล้วก็เราสามารถควบคุมทุกอย่างได้
โอ้โห
มือถือสมาร์ทโฟนอ่ะมันจะมีส่วนสำคัญน้อยลงไปกว่านี้อีก
วันนี้อีก
อ่าใช่
ตื่นเต้นแล้วอยากเห็นแล้วอะค่ะ
อ่าก็อ่าให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวนึงไหนละนี่นี่นี่
<laughs> ดูอะไรคะ มีเหรอ มีอะไรคะ <laughs> วันนี้มี
ให้ดูความเสมือนจริงก่อนนี่พอดีทำเรื่องพวกนี้อยู่ทำสนใจเรื่องข้อมูลพวกนี้อยู่นะ
อืม นี่ โอ้โหวันนี้ Exclusive มากนะคะ
ก็เลย ก็เลยเอามาให้ดูนี่ครับ
เจ๊าะแจ๊ะกับพี่ต๊อป
ทุกอย่าง นี่
อันนี้อะไรคะ
นี่คือโลกเสมือนจริงที่ออกมาให้ท่านผู้ชมเห็นใกล้ๆเห็นไหม
อันอันนี้อะไรอะตุ๊กตาเหรอ
อ่าอันเนี้ยถ้าดูในภาพแล้วมันจะเป็นเหมือนกับสิ่งที่เราได้มองเห็นอย่างเช่นเกมอ่าไอทีที่เป็นเกี่ยวกับพวกแอนิเมชันเกมเนี่ยเราจะเข้าไปมีตัวตนแบบนี้เลย
อ๋อ
เราอยากจะผมสีทอง ผมสีดำผิวขาวแค่ไหนนะฮะหรือจะแบบเอาใสขนาดไหน
แต่งตัวได้
จะสวยจะขนาดไหนก็เป็นได้นี่ครับ
อุ๊ย เลือกเสื้อผ้า
เลือกเสื้อผ้าเราใช้วิธีแบบนี้เป็นตัวเราเองเลย
เออ ชอบแบบไหนแต่งเลย
ใช่โดยทุกอย่างเราใช้มือใช้มือสัมผัสทุกอย่างเองหมดเลย
ยังไงอ่ะใส่แว่นปุ๊บหยิบมาแบบนี้ได้เลยสวมใส่
อ่าใช่ใช่โดยที่อีกหน่อยมันจะมีที่ accessory ก็คือพวกอุปกรณ์เสริม มีไอ้นู่นให้ให้เราใส่ที่นิ้ว
ค่ะ
เหมือนตัวจับเซ็นเซอร์ที่นิ้วเราไง
อ๋อ
ใช่ไหม
อุ๊ยเจ๋งมากเลยอะค่ะ
อ่า แล้วเราก็เลือกสวมชุดเองได้หมดเลย อยากจะถอดแล้วก็จินตนาการเหมือนเราถอดเสื้อผ้าอยู่ที่บ้าน แต่ตาเราลืมอยู่แต่เราไปมองอยู่ในอยู่ในสิ่งในแว่น
อื ม
เนี่ยแบบนี้นะครับ
ค่ะโอ้โฮ
อ่า นี่
โลกเสมือนจริงนะคะที่
เห็นไหมอยากเล่นหมากรุก อยากเล่นหมากฮอตเนี่ยท่านก็สามารถเล่น
เออ
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
เล่นกับโลกเสมือนจริง
แล้วเข้าไปอยู่ในบรรยากาศ อย่างเช่นเข้าไปนิวยอร์ก
อ๋อ
เข้าไปเบอร์ลินอย่างนี้
โอ้โฮ
ได้หมดเลยเห็นไหม
เออน่าสนใจมากนะคะถือว่าเป็นวิวัฒวิวัฒนาการในอนาคตที่ต้องแบบจับตามอง
ใช่ น่าสนใจมากจริงเวลาน้อยไปนั้นเจาะแจ๊ะวันนี้
น่าสนใจมากๆโอ้โฮจอแจ๊ตอนแรกนะคะขอขอเวลาเขาแค่สามนาทีนะคุณผู้ชม
<laughs>
ตอนนี้ปาไปเท่าไรแล้วคะเนี่ย
เจ็ดนาทีแปดนาทีแล้ว
เออได้ความรู้เยอะเลยนะคะว่าพี่ต๊อบก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สนใจเกี่ยวกับ
อืม
Metaverse เหมือนกัน
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวว่าเรามีความคืบหน้ามาใหม่ๆเนี่ย หรือท่านอยากจะ สงสัยหรือมีความรู้อยู่แล้ว แต่อยากจะ รู้อีกไปที่สุดเนี่ย
อืม
ส่งข้อมูลมา เม้นมาในใต้คลิปนี้ก็ได้
นี่ บอกว่าขอเป็นพี่ต๊อบนะ <laughs> พี่ต๊อบก็ติดตามไงติดตามตลอดไงจะได้แบบ
เอาเป็นท่านอื่นบ้างก็ได้ฮะ ใช่ใช่ เรารู้เราก็นำมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชม
นี
หรือท่าน่ใดอาจจะรู้มากกว่าผมได้มีอุปกรณ์มีของใช้จริงแล้ว ก็ส่งข้อมูลเข้ามาให้เราได้นะ
นี่นะคะก็ใครสนใจนะคะคอมเมนต์บอกได้นะคะวันนี้ขอบคุณพี่ต๊อบมากๆเลยค่ะ
ยินดีครับพี่ปิง
อ่ะ ก่อนจากรายการกันไปตามธรรมเนียมค่ะพี่ต๊อบค่ะรายการจ๊อแจ๊ต้องมีท่าประกอบด้วย
ต้อง อ่าวันนี้ใจจะไม่ให้ผิดละ
เจ๊าะแจ๊ะแซะประเด
เจาะ แจ๊ะแซะประเด็น็
นเย้ขอบคุณค่ะ
เย่ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ เจอกันครับ
คอลเลกชันสุดท็อปที่แฟนตัวท็อปต้องมี กับเสื้อโปโล TOPNEWS แฟนคลับ ในราคาเพียงตัวละ ห้าร้อย บาท พิเศษสำหรับสมาชิกท็อปแฟน ลดไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก ห้า สี่ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ หก ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สี่ และ ไลน์ แอท ท็อปช้อปปิ้ง
มาแล้วกับลายกนกยกสยามคอลเลกชันเซ็ตยกมานำเสนอให้คุณผู้ชมถึงหน้าจอ ในราคาเพียงเซตละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษยิ่งกว่าสำหรับสมาชิกท็อปแฟน ลดไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก ห้า สี่ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ หก ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สี่
สมัครสมาชิก Top Fan มีให้เลือกแบบราย สาม เดือน ราคา เจ็ดร้อย บาท รับส่วนลดสินค้าและกิจกรรมจาก TOPNEWS สมัครราย หก เดือน ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท และสมัครราย หนึ่ง ปี ราคา สองพันห้าร้อย บาท พร้อมรับของที่ระลึก และสิทธิประโยชน์มากมายจากบัตร Rabbit Card ที่ท่านสามารถนำไปใช้เป็นส่วนลดสินค้าและบริการกว่า ห้าร้อย แบรนด์ดัง แปดพัน ร้านค้า ทั่วประเทศ เพียงแค่สมัครที่โทร ศูนย์ หก ห้า สี่ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ หก ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สี่ และ ไลน์ แอท ท็อปแฟน
ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามได้ตรงนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา รับรองว่าคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ สามารถติดตามพวกเราได้จากทุกช่องทางของ TOPNEWS